สวัสดีครับทำไปสไตล์เบิร์ดๆวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำเมนู น้ำส้ม คั้นกาแฟสดนะครับ ซึ่งระหว่างรอลูกค้ามะพร้าวปั่นนมสดของเรานะครับ ก็นั่งบดไปครับ น้ำก็ เดือด นะครับ กาแฟก็ออกมาแล้วนะครับกระสีจะออกเข้มๆหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ ไปต้มน้ำร้อนไว้นะครับ ถึงก็ใส่ก็เร่ง ทำให้กาแฟออกสีจางๆไปนิดๆนะครับ แต่ก็ยังคงความ หอมของกาแฟอยู่ ครีมเมอร์ไหลออกมานะครับ เหลือครีมมากก็ยังไหลแต่ก็ยังเห็นนะครับขอบน้ำตาล ออกสีออกไม่ไหม้หน่อย นะครับ น้ำส้มที่คั้นไว้รอไว้แล้วนะครับ กับนี่ตอนเทอีกมือหนึ่งถ่ายอีกมือหนึ่งก็เลยถือแก้ว กาแฟเราก็ต้องไปน็อกน้ำแข็งก่อนนะครับ เพราะว่ามัน ร้อนน้ำแข็งจะละลายครับลองชิมแล้วก็อร่อยมากนะครับ ก็ลองทำดูครับ จะหวานนิดๆครับของ ส้มนะครับ ขอบคุณครับ